ค่ะชื่อยุนะคะยุดีเมืองจันทร์นะคะ ก็เคยเป็นอดีตพนักงานประจำเนาะตอนนี้ก็เป็นประกอบอาชีพอิสระนะคะ รวมทั้งเป็นนักธุรกิจ Unicity ด้วยนะคะ ก็จะมาแชร์ผลลัพธ์การใช้ผลิตภัณฑ์นะคะว่าใช้แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะ ก็ขออนุญาตเล่าแบบนี้ค่ะ คือจริงๆแล้วก่อนหน้าที่จะมาเจอผลิตภัณฑ์ Unicity เนี่ยเป็นคนที่มองหาทางเลือกอยู่แล้วนะคะ เพราะเป็นคนที่ตระหนักว่าการกินยามีผลข้างเคียงนะคะ ก็จะหลีกเลี่ยงการกินยาทุกชนิดนะคะ ป่วยเล็กๆน้อยๆไม่จำเป็นจะไม่กินยาเลยนะคะ หรือถ้ากินอย่างอื่นทดแทนได้ก็จะกินอย่างอื่นทดแทนเนาะแต่ประเด็นก็คือก่อนหน้านั้นนะคะ จะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องไขมันในเลือดสูงนะคะ ก็คือสูงมาก 288 ค่ะ total cholesterol เกือบ
อืมจริง
300 นะคะ
อืม
ทีนี้คุณหมอเนี่ยก็จะจ่ายยาแล้วบอกว่ามันสูงมาก คุณควรจะต้องกินยาแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็เป็นคนที่กล้าปฏิเสธด้วยนะคะ บอกว่าไม่กิน จะขอไปรักษาแบบอย่างอื่นดูแลสุขภาพเอาอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นจังหวะดีค่ะ ได้มารู้จักกับผลิตภัณฑ์ของ Unicity นะคะ พอดีพอได้ข้อมูลนะคะ ทราบมาว่าผลิตภัณฑ์ของ Unicity เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยแล้วก็ได้ผลมีงานวิจัยรองรับนะคะ พอเราได้ข้อมูลปุ๊บเนี่ยเราก็แบบมั่นใจนะคะก็คือมั่นใจในแหล่งที่มามั่นใจในความปลอดภัยเนาะแล้วก็มั่นใจในตัวบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้โดยตรงอยู่ในธุรกิจสุขภาพมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วก็เลยแบบเกิดความมั่นใจนะคะ ก็เลยทดลองใช้เปิดใจทดลองใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ซึ่งก็คือตัว Bios Life C แล้วก็ตัวโอเมก้านะคะ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลเนี่ยตัวที่แก้ไขปัญหาเรื่องนี้โดยตรงก็คือตัว Bios Life C ซึ่งจะเป็นใยอาหารสูตรเฉพาะนะคะ ซึ่งจะช่วยเรื่องของการลดไขมันในเลือดได้นะคะ สามารถที่จะป้องกันร่างกายเราไม่ให้ดูดซับไขมันเข้าไปในเลือดของเราได้ด้วย แล้วก็ฟื้นฟูในส่วนที่เรามีปัญหาได้ด้วยนะคะ แล้วก็เขาการันตีระดับผลเลือด บอกว่า 2 เดือนเนี่ยเห็นผลแล้วการันตีเลยนะคะ บอกว่า 2 เดือนถ้าลดไม่ถึง 10%คืนเงินที่ 100%ก็เลยแบบโอเค ยินดีที่จะทดลองเลย แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือมันดีกว่านั้นค่ะ total cholesterol ของยูเนี่ยลดลงถึง 15%ใน 2 เดือนนะคะ ซึ่งก็คือยิ่งทำให้มั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์ค่ะ ว่าเฮ้ยดีจริง ๆนะคะ ส่วนตัวโอเมก้านะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เราก็พอเราศึกษาข้อมูลเราก็ทราบว่าถ้าเรากินคู่กันนะคะ ก็จะยิ่งทำให้ผลลัพธ์เรื่องไขมันในเลือดเนี่ยดีขึ้น เพราะว่าเขาจะดูแลเรื่องการอักเสบนะคะของร่างกาย นั่นก็รวมถึงการอักเสบในหลอดเลือดของเราด้วยนะคะ แล้วก็เขาจะช่วยให้ตัวไตรกลีเซอไรด์ที่ลดลง แล้วก็ช่วยให้ตัว HDL เนี่ยทำงานดีขึ้น นอกเหนือจากข้อมูลที่เราทุกคนทราบอยู่แล้วว่าช่วยเรื่องของสมอง ช่วยเรื่องของหัวใจนะคะ ซึ่งเราก็อยากจะดูแลอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยพอเรามาเจอผลิตภัณฑ์และใช้ 2 ตัวคู่กันรวมกันนี่ก็เลยยิ่งทำให้ผลลัพธ์ดีมากๆเลยค่ะ